ปุ๊กลุกจัดเต็มไปเจอเพื่อน เห็นลุคนี้แล้วต้องร้องอู๊แซ่บเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยและมากฝีมือสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่ไม่ว่าเธอนั้นมีผลงานด้านไหน ก็ทำออกมาได้ดีเต็มความสามารถ จนแฟนคลับเอ่ยปากชมไม่ขาดสาย นอกจากฝีมือการแสดงดีแล้ว หน้าตาและหุ่นของเธอ ก็ปังมากเวอร์ อย่างล่าสุดจัดเต็มกับการแต่งตัวมากๆ เมื่อต้องไปเจอเพื่อนๆ หลังจากไม่ได้เจอกันนานเพราะสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งเธอก็มาในชุดเดรสสีชมพูเว้าหลัง ช่วงล่างมีดีเทลสุดแซ่บบอกเลยค่ะว่าลุคนี้สวยสดใสปนความเซ็กซี่ และด้วยหุ่นเล็กๆของเธอทำเอาชาวเน็ตแซวเห็นหุ่นแล้วว่าจะชวนกินปิ้งย่าง และด้วยชุดสุดปังของเธอก็โดนแซว แม้กระทั่งเก๋ชลดายังทัก ว่าสวยทั้งกลุ่ม ปอลอนี้ชุดเจอเพื่อนหรอ นั่นเองล่ะค่ะ